โอ้
อื
วูแปดสี่สามตรงๆเลย
มงวดที่แล้ว
โอ้
อนโยม
เป็นบุญหยังเนาะค่ะมื้อนี้
เออโอ้มือนี่บุญบุญดอกผา
อ
เงินเป็นืบุญดอกผาสิบสี่
ม ค่ะ
ครับ
มัน
เป็นเป็นไงครับญาติโยมมีโชคมีลาภกันหลายไหมอาจารย์
งวดที่แล้ว
ก็มีอยู่
ตัวตัวไหนครับเขามีโชคมีลาภตัวไหนกันครับผม
บางคนก็ถูกสี่สามบางคนก็ถูกหกหนึ่งนี่แหละเมื่อกี้เนี่ย
โอ้คนมาเต็มวัดเลยเนาะ
เต็มมัดเลยเหรอ
ครับ เพราะว่ามีงานด้วยใช่ไหมครับผม
มีงานด้วย
ค่ะมื้อนี้ก็นำผักมาถวายเนาะ
วันวันนี้ก็อันไม่ออกก็ว่าห่อข้าวต้ม
ครับ
โอ้มื้อนี้เป็นงานเนาะค่ะเนาะ
ฮะห่อข้าวต้มเตรียมงานพรุ่งนี้ก็มีโรงทานโรงโรงทานก็มีด้วยพรุ่งนี้
โอ
ครับผม
ทั้งสาว้ ทั้งอันโอ้มีมีทั้งดนตรีเลยเมื่อคืนเมื่อพรุ่งนี้
โอ้มีทั้งดนตรีด้วยนะครับ
อืม
อืม
คืองวดที่แล้วเขาถือ
เขาถือก็เลยเจ้าเลยแม่อัน
มาช่วยงาน
แปดแปดสี่สามเลยบ่ปู่
ช่วยงาน แปดที่สาม
โอ
เขาเจ้าเลยว่าช่ว้ยงาน
โอ้แปดสี่สาม
ค่ะ
แปดที่สาม
สาธุเนาะค่ะ
อืม
ปู่วัดป่าช้าศรีธาตุ
อืม
ค่ะมื้อนี้ก็นำผักมารวมเนาะค่ะเนาะ
จ้าอืม
มื้อนี้ก็สิขอโชคลาภน้ำปูไปพร้อมหั้นแหล้วปูบัดนี้
ปู่ นิมิตฝันบ้างไหมครับ
มันก็บ่ค่อยฝันปานใด
ส่วนมากจะเป็นสูตรป่ะจ้ะ
ไปเป็นสูตร
แม่นกวานป่ะจ้ะ
แม่นกว่าห้างแจกห้างแจกกับวันเปิดแท่งหั่นล่ะมันแจกบางครั้งนะ
อื
ฮึบางครั้งก็
ม
ก็บ่บ่เปิดแท่งบางครั้งก็ไว้วันมันจะกดสลากบางครั้ง <laughs> มันมันโดน
โอ้มันโดนคักเลยบอกครับปู่
เออมันโดนครับถ้าถ้ากันก็วันนั้นเนาะมันตั้งกองสลากเราบางครั้ง
เอาไป โอ้
งวดนี้วิ่งตัวใดเนาะเด่นค่ะ เด่นตัวใด
อันงวดนี้รู้สึกว่าเลขสิมีหาเรื่องงวดนี่
วิ่งห้าเด่นค่ะ
เพิ่นว่าวิ่งหา อันตัวเด่นคือหนึ่งเก้าหา
อืม
หนึ่งเก้าห้า
ล่องเสียงเบิ่งเก้าหาตัวร่องก็สิมีอยู่หาสาม
ครับ
ตัวร่องนะ
เดี๋ยวถ้าค่ะฝันบ่ เนาะค่ะ
ก็บ่ว่าอัน มันบ่ค่อยละฝันปานใด
ครับ
มันมันมันละเจอยากฝันยากอยู่เด้
โอ
เอ่อบ่ได้เจอก็ว่าฝันนะจะว่าคันโดนโดนฝันเห็นนึงอะจะเปิดแท่งแล้ว
้
<laughs> มันบ่ค่อยฝัน
ใส่แต่สูตรเนาะจ้ะเนาะ
แต่แต่สูตร
ค่ะมื้อนี้ก็สิมาขอสูตรคำนวณคือ
เอา
อืม
เก่าล่ะค่ะมื้อนี้
อาจารย์ครับ ขออนุญาตถามเนาะอ่าสูตรของอาจารย์เนี่ย ปีนี้ทั้งปีเนี่ย หลุดเลี่ยงครับผม เลขวิ่งเลขอะไรของเราเนี่ย
ถ้า ถ้าถ้าเป็นสูตรที่ที่เคยบอกนะมันเมื่อกี้มันก็เข้าดิ
ครับ
เข้าดิ
ครับผม
อืม
เข้าอยู่ครับ เข้าอยู่
เข้าแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าแม่ออกแกเอาไปเอาแปดอ่าแปดสี่สามนี่มาจากไหนครับ
มันมันก็มัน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 ไปดูอีกสองสายก็เลยเอามาใส่ไง
ผมเป็นแปดสี่สาม
อ่า
ก็เลยถูกกันทั้งวัดเลยแหละครับ
ฮะ
โอ้เอา
งวดนี้ปู่สิเฮ็ดให้
ให้ปู่คำนวณแบบสดๆเลยนะปู่เนาะขออนุญาตนะครับ
ก็เดี๋ยวมันจะเด่นแบบนี้
แจกฟรีเนาะปู่เนาะ
อืมนี่ตัวคน
ได้ค่ะปู่
หกศูนย์
อาจารย์จับคู่ให้เลยนะครับผม
เลขวิ่นมันบ่เนี่ย มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสี่
ใช่ อันนี้คือสามตัวนะฮะ
สามตัว
สองตัวน้ำในค่ะปูเพื่อมันไปมากสองตัวก็มีอืมเด่นเนอกกับตัวนี้เนาะ
โอ้เอาเต็มระบบเลยนะครับอาจารย์ครับ <laughs> อยากให้ฟิล
โอ้
เอาแล้วเก้าศูนย์หนึ่งสี่อะไรไม่ไม่เอาด้วยเหรอครับอาจารย์ครับ
ตัวนี้คือเป็นคือเป็นคือเป็นตัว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 ส่วนออกมาจากสูตรหกตัวนะ
ครับ
อืมตัวชนซื่อๆ
ตัวส่วนออกมาเด่นนะมันตัวเด่นมันจะมีเก้านี่แหละ
อืม
มันมีโอกาสมาด้วยกันไหมครับผมเก้าศูนย์หนึ่งสี่เนี่ยครับ
สูตรนะครับปู
บางทีมันก็ไม่แน่จะมาด้วยกันอยู่บางครั้งอ่ะ
ก็คือ
บางทีมันสูตรนี้อันวันเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
มันมาสองตัวเนี่ย
โอ้อาจารย์ทำไมไม่จับด้วยล่ะครับผมหรือว่าให้ FC ไปวินเอา
ไปดูเอางวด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 นี้มันมันมันจะได้ตัวเก่า
ตัวใดค่ะตัวเก่า
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ตัวเก่า เพราะมันมันบวกได้เก้าเลย
ครับ
เก้าศูนย์
เออเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ละ
ครับ
ถ้าถ้ามันถ้าถ้ามันมาด้วยกันก็ จะจะเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเป็นอย่างนี้แหละ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์มาไหมครับ
อืม โอ้ก็ตัวนี้อะเนาะ
ตตามดูอีกอีกชุดหนึ่งเนี่ย มันมายาก
มายากใช่ไหม
เก้าศูนย์มายากที่สุดเลยล่ะ เพราะว่าอีกอีกอีก
เก้าหนึ่ง
มันมันมีแต่คลองคลองคลองข้างล่างคลองข้างบนมันไม่มีมัน
แล้ว
เก้าเก้าสี่เอาด้วยไหมครับ
ไม่มีเก้าศูนย์
หนึ่งสี่นี่เด้ปูอันมืองานพอดีเลยเนี่ยเนาะ
เก้าสี่
เออเหมือนบางที
เป็นวันงานที่จะจัดงาน
เออบางบางทีมันบางทีมันก็ออกวันงานก็มีดิครั้งก่อนมันออก
อืม
อื
วันงานอย่างนี้แหละ
จ้า
มครับผม
ครั้งก่อนเป็นงานนะเออ
กันไว้เนาะ
โอ
จ้าเอาซ้ำนี่แล้วเนาะปู
อืม้ ทำนี่ละ
มีแค่นี้นะปู่เนาะ
มีแค่นี้
ค่ะ
ไปเสียงเบิงล่องเบิงหามันแมน
ปู เป็นจังไดเนาะ
ครับผม
หาเป็นยังบุญ
ค่ะ เนาะน้ำดื่ม
อ่ามือด้วยกันนะยามมันอื่นนะ
อยู่กลางป่าเนาะปู
ครับ
อยู่กลางป่าอืม
หาคนทำบุญก็ยากเนาะ
หาคนทำบุญก็ยากคือเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี
ครับ
ค่ะ
คนมาทำบุญก็ยากคือบ้านล่ะ
โอ้ เศรษฐกิจเนาะปู่เนาะ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจอยู่เด้
ครับผม
อืม
ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
เออเป็นแนวทางเสียงลองดู
เป็นแนวทางก็คือว่าปีหกเจ็ดเนี่ย
อืม
ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับผม
ยังหลุดเลยส่วนนี้อ่ะ อืม
ว้าว
อืมงวดที่เป็นหยังแอดคือบ่ค่อยได้มาตามเพราะว่าอยู่ไกลเนาะ
มันไกลเนาะปู่เนาะ
มันอยู่ไกลกัน
ครับ
จ้ามื้อนี้มาทำบุญ
คันอยู่รอเฮานะใครอยู่ผุนพุ่นอยู่ผุนทางผุนทางอุดรทางผุน
จ้าอัน
ครับ
พุ่นลงสวนอยู่ทางผีมันไกลกัน
นี้อยู่ อยู่สนทั้งพี่เนาะไกลเนาะ
เออ
เออไกลเนาะ
ปู่ ปู่วัดป่าสาป่าสาล้วนๆได้เนาะจ้าอยู่นี่
อืม ภาษาล้วนๆเลยแล้ว
ครับ
อืม
เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
เป็นแนวทาง
ครับ
ลองดู
เป็นแนวทางเท่านั้น
คืออยู่ไกลมากเลยนะครับอยู่กลางป่าช้าเลย
อยู่ไกลมากกลางป่าช้าเลยเหรอ
กลางคืนมานี่แฮงบ่มีคนมาไกลเลย
อืม ว่ามีได้แล้ว
หลายไร่คือปราสาทล้วนๆเลยเขาจะมาเผาศพอยู่นี่
เออเผาศพไว้นี่
อื
อืม
ม
อืม
ปู่บ่พ้อผีแน่บ่ค่ะ
บ่
ตั้งแต่มาอยู่
<laughs> ใครมีบ่ใครมีไม่เห็นดอก
บ่ค่อยฝัน
ครับ
เข้าเจ้าอยู่สวนเข้าเจ้า
เห็น
ครับผม
เพิ่นก็ย้านเฮาบ่อยู่นำเพิ่นว่าเนาะ
อืม เออ
อืมก็เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ปู่มักตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
ถ้าเกิดวงกลมนี่วงกลมตัวไหนครับปู่ครับ
ยังไม่ได้ตัวเน้นปู่เลย
อ่ามันจะเน้นให้
โอ้
จ้านี่ปู่ปากกาแดงเลย
เอาเน้นๆขอเน้นๆนะครับ ปู่ครับ FC ครับงวดที่แล้วนี่เขาแตกสามตัวเลยนะปู่เนาะ
สามตัวเลย
สามตัวนี่เน้นตัวไหนครับปู่ครับ
สองตัวข้างบนนี่แหละ เอาเลย
อ๋อทั้งสองตัวเลย
ทั้งสอง
มันมีแค่สองหางหนึ่งเก้าห้ากับหนึ่งห้าสาม
อืม
นี่แหละลองดู
เดี๋ยว ขออนุญาต
อ
อืมื
ม
นี่เนาะเอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของปู่วัดป่าช้าเนาะปู่เนาะ
เออเป็นแนวทาง เออเป็นแนวทาง
ชอบค่อยตามเนาะ
ชอบค่อยตาม
ครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
แนวทางเท่านั้น
บอกบุญ FC ได้เนาะขาดน้ำดื่มขาดทุกอย่างเนาะร่วมบุญได้
เออ มาร่วมมาเออ มาร่วมบุญได้พรุ่งนี้วันที่สิบสี่
มาร่วมงานได้นะครับ
ค่ะ
เออ
คือมื้อนี้ก็ทั้งช่องกับน้ำเอาเอาผักมาเข้าโรงครัว
เออเอาพักมาเออ
ค่ะ เพื่อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นต้องได้จัดงานเนาะ
อืมแต่ละงานอื่น
ครับ
เพื่ออยากร่วมก็มาร่วมเด้อ
ถ้าจะติดต่ออาจารย์ติดต่อยังไงครับผมเผื่อเขาอยากมาเรียนสูตรด้วยครับ
ตามเบอร์โทรตามเบอร์โทรนี่แหละ
เบอร์ เบอร์อะไรครับปู่ครับ
ศูนย์หกห้า
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งสี่หนึ่ง
อืมขออีกรอบนะครับขออีกรอบนะครับผม
จำง่ายๆศูนย์หกห้า
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับผม
อีกรอบไหมค่ะปู่
นี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่วัดป่าช้านะครับ FC ครับผม ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานแล้วนะครับเนาะวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสได้นำผักนะครับ แล้วก็ทีมงานสายบุญนะครับ ตลาดเมืองทองนะฮะมาร่วมทำบุญนะครับ ยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ FC เนาะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ